สวัสดีครับเพื่อนๆ บ้านพันไม้พอเพียงพาเพื่อนมาดูนี่ครับ ดอกของมะปราง มะปรางเราออกดอกแล้วนะ จะได้กินผลแล้วครับ ดอกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปลายปีนะครับ มาดูกันเพื่อนๆ เยอะแยะเลยนี่ โอ้ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันครับ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่คือต้นกิ่งพันธุ์มะปรางนะครับ ที่คุณย่าบ้านพันไม้พอเพียงท่านตอนเอาไว้นะ นี่ก็จะเป็นส้มโอทองดีนะครับ กิ่งพันธุ์นี่เห็นไหมอ๋อยอดสวยๆเลย นี่นะครับ นี่สำคัญตรงนี้นะเพื่อนๆนะ กิ่งพันธุ์นี้มีดอกแล้วครับ เห็นไหม นี่ นะครับ กิ่งพันธุ์เรานะครับนี่กิ่งพันธุ์มีดอกแล้ว สวยงามครับ กิ่งพันธุ์โตๆสวยงามนะครับ ติดต่อเราได้นะครับเพื่อนๆอขออนุญาตทางใกล้ก่อนนะครับ ทางไกลเรายังไม่สะดวกนะครับผม เดี๋ยวมาดูต่อเลยจ้ะครับมะยงชิดนะครับเพื่อนนี่ มะยงชิดก็ดอกแล้วครับเนาะ นี่นะครับ พาเพื่อนๆมาชมดอก อของมะยงชิดแล้วก็มะปรางก่อนนะครับเพื่อนๆเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เรานะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามการเจริญเติบโตเป็นลูกเป็นผลจนกินได้กันนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ